โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจษเจษฎาเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละ3คู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 นะครับหรือว่าก่อนอื่นผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกคอมเมนต์นี่ผมเข้าไปอ่านนะครับจากนี้ไปช่วงโควิดนี่ก็จะไปอ่านแล้วก็ตอบกันให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือว่าทาง YouTube ผมจะเข้าไปอ่านด้วยตัวเองนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนวันนี้ก็ยังพอมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ3คู่ในคลิปแรกจัดไปครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มตรงฟุตบอลลีกของตุรกีครับเฟเนบาเช่เปิดบ้านเจอกับอลันยาสปอร์เฟเนบาเช่มีอยู่ 29 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มคาซิมปาซา 3-0 นะครับสภาพทีมขาดเดียโก้ปารติที่เจ็บมาสักพักหนึ่งแล้วครับตัวหลักๆตรงกลางเป็นโอซานตูฟานแนวรุกเอนเนอร์วาเลนเซียนะครับข้างหน้ามาเมเทียมครับที่เพิ่งจะยิง 2 ประตูในเกมล่าสุดฝั่งของอลันยาสปอร์ก็ฟอร์มดีฤดูกาลนี้ครับมี 30 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียมา 3-0 นะครับตัวรุกมีดาวิสันเอฟการคารา กาซ่านะครับข้างหน้าเป็นอดัมบาเรลิโอครับคู่นี้พลิกสถิติดู head to head เป็นบอลบ้านใครบ้านมันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับเพียงแต่ว่าดูจากฟอร์มเฟเนบาเช่ช่วงนี้ถือว่ากำลังมาเลยครับแล้วก็ชนะเกมนี้นอกจากจะแซงอลันยาสปอร์แล้วมีโอกาสขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับถือว่าเป็นเกมสำคัญมากครับดูแล้ววัดใจเฟเนบาเช่ดีกว่าครับผมว่าแย่สุดคือเสมอในบ้านนะครับแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเต็มๆเชียร์เฟเนบาเช่ครับขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับฟุตบอลลีกของกรีซอาโตรมิตอสเปิดบ้านเจอกับ PAOK ซาโลนิกาอาโตรมิตอสมี 14 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โวลอสมา 0-1 ครับตัวหลักๆมีคราร์กเอ็นซิริกูนะครับข้างหน้าก็ใช้จอจอร์ดมานูซอสยืนหน้าเป้าฝั่งของ PAOK มี 28 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอ AEK ลาลิซ่ามา 1-1 นะครับมีโทมัสเมิร์กอันเดรียซิปโควิดหน้าเป้าเป็นคารอสเวียดิสกี้เหมือนเดิมนะครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ PAOK บุกมาเหนือกว่าแน่นอนนะครับคืออาโตรมิตอสช่วงนี้ถือว่าฟอร์มไม่ดีครับไม่ชนะมา 5 เกมติดแถมเป็นการแพ้ 2 นัดติดด้วยนะครับในขณะที่สถิติของ PAOK ในการบุกมาเยือนอาโตรมิตอสถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับพวกเขาบุกมาชนะ 5 จาก 6 เกมหลังสุดด้วยนะครับในการมาเล่นที่นี่ครับดังนั้นดูแล้ววัดใจไปที่ทีมเยือนครับ PAOK ซาโลนิกาจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลาตี 4นะครับสปอร์ติ้งบราก้าอันดับ 4 เปิดบ้านเจอกับมาริติโมอันดับ 8 ในฟุตบอลลีกของโปรตุเกสนะครับบราก้าเนี่ยมีอยู่ 24 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมา 0-2 นะครับตัวหลักๆเหมือนเดิมครับริคาโดฮอตา ฟาเซจิโอนะครับข้างหน้าเป็นเปาลินโยฝั่งของมาริติโมเนี่ยอยู่อันดับ 8 มี 14 คะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบอวิสตามา 0-0 นะครับโรดิโกปินโยโชเอลทาเกลอูนะครับเอ็ดกาคอสตานะครับจะยืนเป็น 3 แนวรุก เกมเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบ 2-2 นะครับแน่นอนก่อนเกมสปอร์ติ้งบราก้าถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขคืนวันนี้บราก้าต้องยิงถึง 2 ลูกนะครับมาเจอกับมาริติโน่ที่กำลังมั่นใจครับช่วงหลัง 3 เกมหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับชนะมา 2 ด้วยครับดังนั้นวัดใจมาริติโม่นะครับผมมองว่าต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน 1 ประตูได้เฮอยู่ดีนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่เฟเนบาเช่ พีเอโอเค ซาโลนิก้าและมาริติโมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย